อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ผีรุดหน้าถกแป๊แชร์คว้าเนย์มาร์ สำนักข่าวเลกิปตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจรจาแป๊แชร์คืบหน้าไปมากถึงโอกาสคว้าเนย์มาร์มาร่วมทีม กองหน้าบราซิเลียนกำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวหลังเข้ารับการผ่าตัดฟื้นฟูอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า ส่งผลให้นักเตะพลาดลงสนามตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กระนั้นสถานการณ์ของนรุกวัย สามสิบเอ็ด ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนเพราะก่อนหน้านี้มีแฟนบอลปารีสแซงต์แชร์แมงเดินทางไปประท้วงถึงหน้าบ้านนักเตะ นอกจากนั้นมีรายงานว่าแป๊แชร์พร้อมเปิดทางปล่อยตัวออกจากทีม สื่อแดนน้ำหอมรายงานตรงกันว่าแป๊แชร์เริ่มแสดงท่าทีให้เนย์มาร์ย้ายสังกัดโดยพร้อมรับฟังข้อเสนอต่างๆรวมถึงการยืมตัวในซีซั่นหน้า ล่าสุดเลกิปตีข่าวมีหลายทีมจากพรีเมียร์ลีกได้เริ่มดำเนินการติดต่อแป๊แชร์เพื่อเจรจาเกี่ยวกับรายละเอียดของเนย์มาร์ และมีความเป็นไปได้ในตลาดซื้อขายรอบต่อไป แต่สื่อดังแดนน้ำหอมรายงานว่าทีมที่รุดหน้าไปกว่าใครก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะการเจรจาลงไปถึงขั้นต่อรองความเป็นไปได้ต่างๆแต่ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนเพราะปีศาจแดงอยากดึงไปใช้งานรูปแบบการยืมตัวเท่านั้นแต่พร้อมรับผิดชอบค่าแรงทั้งหมดของนักเตะ ผิดกับแม้แชร์ที่ต้องการปล่อยแบบถาวร ถือเป็นขั้นตอนที่ยังต้องเจรจากันต่อในอนาคต โดยหลังจากนี้หากปีศาจแดงการันตีไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นถัดไปได้สำเร็จน่าจะช่วยการหารือดำเนินไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน และรายงานจะเผยอีกด้วยว่าคาเซมิโร่กองกลางปีศาจแดงพร้อมลงมาช่วยเหลือสโมสรและเกลี้ยกล่อมให้กองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย แมนยูขายไหมฟอเรสต์พร้อมเสนอเม็ดเงินขอซื้อเฮนเดอร์สัน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุ นอตติงแฮมฟอเรสต์เตรียมยื่นข้อเสนอติดต่อขอซื้อเดนเฮนเดอร์สันไปร่วมทีมแบบถาวรแล้ว หลังจากนายทวารทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งความประสงค์ต้องการย้ายสังกัด เนื่องจากเจ้าป่าเอาตัวรอดในซีซั่นนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย เฮนเดอร์สันในด่านวัย ยี่สิบหก ถูกแมนยูปล่อยให้ฟอเรสต์ยืมตัวเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นเนื่องจากพวกเขาต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะไม่อาจแย่งตำแหน่งในด่านมือหนึ่ง จากดาวิด ดี เค อาร์ ได้ ถึงขณะนี้เฮนเดอร์สันซึ่งเข้ามาเป็นนักเตะในทีมเยาวชนผีแดงตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เหลือสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมีออปชั่นต่อสัญญาได้อีกหนึ่งปี แต่จากฟอร์มที่เหนียวหนึบของ ดี เค อาร์ ซึ่งล่าสุดได้รางวัลถุงมือทองคำจากการเก็บคลีนชีทได้มากกว่าทุกคนของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ จึงส่งผลให้เฮนเดอร์สันไม่ได้ลงสนามตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมหลังเข้ารับการผ่าตัดต้นขา และน่าจะกลับมาเฝ้าเสาได้ช่วงต้นเดือนสิงหา และไม่คิดจะกลับไปรับบทบาทตัวสำรองของ ดี เค อาร์ ซ้ำรอยเดิมในอีกซีซั่นหน้า ด้วยเหตุนี้สื่อเจ้าดังกล่าวได้เผยว่าแฮนเดอร์สันซึ่งเข้ามาดูเกมที่ฟอเรสต์พิชิตอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา การันตีการอยู่รอดในลีกสูงสุดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว และได้แจ้งกับฟอเรสต์ว่าเขาต้องการรับใช้สังเวียนแข้งซิตี้กราวอย่างถาวร ต่อกรณีดังกล่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุ ทีมของกุนซือสตีฟคูเปอร์ซึ่งเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับนักเตะมากถึง ยี่สิบเก้า รายใน สอง รอบตลาดนักเตะ กระหายดึงแฮนเดอร์สันมาเป็นสมาชิกของทีมแบบถาวรเช่นกัน โดยพร้อมยื่นข้อเสนอขอซื้อในด่านที่ติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วหนึ่งนัดไม่เกิน สามสิบ ล้านปอนด์ และยินดีจ่ายค่าแรงให้สัปดาห์ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ เหมือนที่พวกเขารับผิดชอบ หลังยืมตัวนายประตูทีมผีแดงมาเฝ้าตะข่าย รายงานข่าวเสริมว่าเทนฮากไม่น่าจะกีดขวางการย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดของแฮนเดอร์สันอย่างถาวรเช่นกัน เนื่องจากนับตั้งแต่เขาเข้ามารับงานคุมทีมแมนยู ในด่านรายนี้ไม่เคยได้ร่วมซ้อมกับสโมสรเลย และได้คุยกับเจ้านายครั้งแรกผ่านทางวิดีโอคอลเมื่อเดือนมกราคม โดยปีศาจแดงน่าจะหวังเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูรายใหม่ ให้ย้ายมากดดันแย่งมือหนึ่งกับ เดเคอา แทนมากกว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดความอดทนกับกองหน้าอารมณ์ศิลปิน อองโตนี่มาซิยาว พร้อมขายออกตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นในเกมปราบเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ รายงานจากซันสปอร์ตบอกว่ากองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปี แทบไม่มีอิทธิพลใดๆในทีมของเอริกเทนฮากในซีซั่นแรก เพราะเจ็บบ่อย ถูกส่งลงแข่งแค่ สิบเก้า เกมลีก แถมจุดที่เดี้ยงก็สารพัดไม่ว่าจะเป็นสะโพก กล้ามเนื้อหลังหัวเข่า หลัง เอ็นร้อยหวาย ส่งผลให้อนาคตในโอลด์แทฟฟอร์ดตีบตัน อย่างเกมล่าสุดก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จนเทนฮากถอดออกนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด เพื่อให้หัวหอกฟอร์มฝืดอย่างวอลเวกฮอตลงไปประคองสกอร์ขึ้นนำ การตัดสินใจดังกล่าว สร้างความผิดหวังให้กับมาซิยาวอย่างมาก ดิ่งเข้าอุโมงค์สนามเข้าสู่ห้องแต่งตัวเพื่อทำใจ จากนั้นก็หวนกลับมานั่งให้กำลังใจทีมต่อ ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดี แต่เขาก็ยังกลับมานั่งที่ม้านั่งข้างสนาม หมอนั่นโอเค คิดว่าเขาเข้าไปห้องแต่งตัวแวบหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจว่าพวกคุณถามแบบนั้น เพราะเจตนาอยากสร้างประเด็นอะไร เทนฮากกล่าว สัญญาของมาซิยาวสิ้นสุดแค่ซีซั่นหน้า ปัจจุบันได้รับค่าจ้าง สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ภาพรวมผลงานทำไป แปด ประตูกับ สาม แอสซิสต์ จากการเล่น ยี่สิบเก้า นัดในทุกรายการ สปอร์ต สื่อดังสเปนออกมาเปิดเผย รูเบน เนเวส กองกลางชาวโปรตุเกสของวูฟแฮมป์ตัน ใกล้บรรลุข้อตกลงการย้ายไปค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนาด้วยสัญญา สี่ ปี ในขณะที่เจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของ สอง ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอด เดอะกันเนอร์ให้ความสนใจแข้งวัย ยี่สิบหก มาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว ในขณะที่ทีมของเทนฮากก็ถูกเชื่อมโยงกับแข้งรายนี้ด้วยเช่นกัน หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับหมาป่าลอนดอน โดยยิงไป สามสิบ ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ตลอดการลงเล่น สองร้อยห้าสิบเอ็ด นัด นับตั้งแต่อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นต้นมา อย่างไรก็ตาม รายงานจากสปอร์ตเปิดเผยว่าเนเวสได้ปฏิเสธข้อเสนอของอาร์เซนอลและกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในตลาดซัมเมอร์ โดยจะมีการเซ็นสัญญากันเป็นเวลา สี่ ปี และมีเงื่อนไขการแลกตัวกับอันซูฟาติ แนวรุกดาวรุ่งให้กับวูฟเป็นการตอบแทน การย้ายทีมของแข้งวัย ยี่สิบหก ในครั้งนี้ ส่งผลต่อแผนงานการเสริมทัพของอาร์เซนอล ทำให้พวกเขาต้องมีการประเมินเป้าหมายในตลาดซื้อขายครั้งต่อไปอีกครั้ง ในขณะที่ปีศาจแดงนั้นยังไม่มีความเคลื่อนไหว แต่คาดว่าพวกเขาจะหันไปตั้งเป้าเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่มาเป็นอันดับแรก ดานเต้กัปตันทีมนีสออกโรงเตือนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เผื่อใจเอาไว้บ้าง หากอยากได้เซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีเมืองผู้ดีเทคโอเวอร์ เนื่องจากถึงขณะนี้เขาก็ยังไม่สามารถพาทีมลูกหนังของลีกเอิงประสบความสำเร็จได้อย่างที่ควรจะเป็น เซอร์แรดคลิฟเจ้าของบริษัทเอเนออสเข้ามาเทคโอเวอร์นี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และตกเป็นข่าวมีแววได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปบริหารเพิ่มอีกสโมสร หลังจากเขายื่นข้อเสนอให้กับตระกูลเกลเซอร์พิจารณาเป็นจำนวนเงิน หกพัน ล้านปอนด์ และยินดีให้นักธุรกิจชาวอเมริกันถือครองหุ้นผีแดงต่อไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ชีคยาซิมเสนอไป ห้าพัน ล้านปอนด์ แถมต้องการเทคโอเวอร์แบบเบ็ดเสร็จ ต่อกรณีดังกล่าว ดานเต้ได้เปิดเผยกับเลกิปสื่อเมืองน้ำหอมเมื่อไม่นานมานี้ เหมือนต้องการเตือนสติแฟนบอลปีศาจแดง เนื่องจากจนถึงตอนนี้นีซเปลี่ยนกุนซือไปแล้ว ห้ารายใน สี่ ซีซั่น และปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ เก้า ของลีกเมืองน้ำหอม ซึ่งแสดงเห็นถึงการบริหารทีมที่ย่ำแย่ของเซอร์แรดคลิฟ บางทีคุณต้องพูดให้น้อย และทำงานแบบเงียบๆ เพื่อให้โปรเจกต์บรรลุเป้าหมาย เนื่องจากการคาดหวังสูงขึ้นเรื่อยๆ และผู้คนเริ่มหงุดหงิด วิธีที่ดีที่สุดคือการเตรียมความพร้อมให้เร็วที่สุดสำหรับซีซั่นหน้า เพื่อให้การออกสตาร์ทเป็นไปได้ด้วยดี คุณจำได้ไหมว่ามีนักเตะย้ายเข้ามาเมื่อซัมเมอร์ก่อนกี่คน หก คนย้ายออกไป หก คนย้ายเข้ามา มันเป็นสถานการณ์ที่ลำบาก เราต้องไม่ก่อความผิดพลาดแบบนี้อีก หากจะมีใครอยากได้ความคิดเห็นของผม หากเราต้องการเป้าหมายที่สูงขึ้น เราก็ต้องให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบภายใน ตอนที่ลูเซียงฟาฟย้ายมา เราบอกกันว่าในอีกสองปีเราจะได้ไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก มันไม่ work ลีกเอิงมีความยากลำบาก เราเสียสิบนักเตะ สิบคนย้ายเข้ามา ทีมที่ได้เล่นในรอบตัดเชือกรายการใหญ่ จะมีนักเตะที่เล่นด้วยกันมานาน สามถึงสี่ ปี เราเปลี่ยนทุกอย่างเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว มันขาดความต่อเนื่อง ผมเสียใจที่ต้องพูดแบบนี้ สื่อดังเผย อาร์เซนอล นิวคาสเซิล หวังปาดหน้าแมนยู คว้าสตาร์อาแจ็ก เดวิด ออนสตีน นักข่าวชื่อดังของเดลันติก ออกมาเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของโมฮัมเหม็ด คูดุส กองหน้าดาวรุ่งของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม หลังมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมในยุโรป รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอริก เทนฮากเคยร่วมงานกับแข้งรายนี้มาแล้ว และมีความต้องการ ดึงมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเขาตั้งเป้าคว้ากองหน้ารายใหม่ในซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามออนสตีนก็ได้เปิดเผยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผีแดง เพราะนักเตะได้รับความสนใจจากทีมอื่นเช่นกัน โดยเฉพาะอาร์เซนอลและนิวคาสเซิล